ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังล่ำยาวกองบุญ โดยดอกเตอร์หมอลำวิทยาหอมหวน ประสานเสียงแค้นโดยหมอแค้นเสียงตี เชิญรับฟังครับ
อาลานี่ละหมอแค่รีบเล็งเอาอันนี้หมอแค่รีบเล็งเล็งแล้วเนื้อบัดนี้ทางข่อยประเล็งลิ้นการทางละไม่มันไหลลิ้นลิ้นละคือดังเลือไหลเด็กเด้อแม่เข้าไปแห่งสาวเลี้ยงลิ้นหันจะให้มาละแววเบาขึ้นกระเบหาอากาศให้ดอกพอกะมันฟาดออกแจ้งดาวแจ้งสองแสงเพียดขายามันรู้แจ้งหัวคิดปัญญาเด็กเด้อแม่เข้าไปแห่งสาวเลี้ยงลิ้นหันจะก็ฟังอดีคนสาวกระสมสาวน้อยนมบาทนั่นแล้วนั่นนา นั่นนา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 นี่แต่ซุ้มน้อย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 ฟังคอยสิเลี้ยงเลี้ยง เอาหันนี่แม่เอ้ยแม่ผู้กันทางลำมีนับบ่สิ้นมีมากถมเถมักก่อนนี้มันห้าสักนับเพลงมีไว้มักก่อนไก่เด้อละมันก่อนไก่ละมีมาลายแบบวาดนั่นแล้วนั่นนา นั่นนาละผู้กาเตียนคอนเตียนคอนทางข่อยเหตุเป็นหรือเด้อพอละสิมักว่าเตียนเกี่ยวย่อยเพ่งสาบสี่พันดอนเด้อละมันลายหลับก็ตาทางวางโกลำเป็นตัวเด้อละมันกันได้กะลำไว้มันหมุนมันหมุนไอ้มันหมุนไอ้มันหมุนลำวานสุดละเด้อละมันมาเหี่ยบ่เหลียวซ้ำซ้ำคนตือเด้อแม่ละสิมักมาตนมาแต่เดิมดาลองเบิ่งดูเด้อมันคู่บานักลำสูบน้อยให้ดอกพอที่ตามตัวก็กะมาลำเป็นคู่เมแต่ผู้ผู้ขามีเด้อแม่ละแต่หมู่ผู้ขามาลำท่าท่าทาง เอาหันนี่แม่เอ้ยแม่สำหรับก่อนของหมอลำท่านด็อกเตอร์พิทยาบอนดอกแต่บ่มีก่อนสี่หางสี่หางก่อนไม่ทัดสมัยยันลายเด้อแต่บอกให้ปั่นกระบุติมาลำแกมาทำแม่มาข้าบ่เดินดงดันป่าดงมันโยมันใส่ว่ามีผู้เขาเด้อละมันแม่น้ำน้ำสั่นเสือไรมีนั่นแหละว่าดงมาไม่ดงใหญ่อาณาจักรลำเด้อแม่อะไรมันคักคักกาบก่อนสูบนี้มีก่อนไก่เด้อละมันก่อนไก่ละมีมาหลายโอดโพดนั่นแล้วถ้าเด้อแม่ป้าตามนาถ้าจีฟังทั้งเด้อแม่กามันหลุดอังมังเปิดในฟังบ่เป็นก่อนตาเว้นเหลือทิศโลกบุญจักขันกะจกฟังเอาถอนเอาถอนคุณคู่ถูกโมเรื่องประวัติมันเหลือผู้ หรือผู้ผมสิลำบอกให้ลำให้สู่ตอนเอกมาถอนก่อนไม่ธรรมบทเอกมาถอนก่อนไม่ธรรมบทให้นั้นนะกมันสูตรจดบท จดบทละบอนคุณฟังได้ประวัติไทยเดิมจากเดิมดาแต่ก่อนเพศไทย นั่นแล้วละเป็นคนท่าทอนใจขึ้นมาดังไฟหรือเด้อเมียละสิเอาธรรมะเรียบเรียงมาให้ประวัติไทยเด้อละมันดื้อป่าผู้เดิมดาแต่เก่าตั้งแต่ลอดหอดเข้ามาขังแต่นครมีเด้อเมียละแต่ก่อนล่อนล่อนก่อนไม่ทัศมัยประวัติไทยเด้อละมันเลี้ยงจบคบขั้นลุงป้าฟังละนิทานไปนะสัทธามีมาสุรีพงเด้อละมันไก่แก้วไก่แก้วผู้หลายแล้วแต่เลี้ยนมีเดินแม่ฮอดเท่ากำผ้าป่าแดกปลาสมอฮอดนางอ๋อแม่นละพิมพ์แต่งก่อนมีไว้มีละนิทานเด้อละมันไก่แก้วผู้รู้ทศมาดฟาดนั่นแล้วฮอดนกกระจอกน้อยเห็นอมเต้าคำฮัดเด้อแม่กะไผ่ดีเลือดลำลองเบิ่งมันดีลองเบิ่งที่มันคู่บานักเพลงความรู้เหตุไทยสิอดสาสู่เบิดคุณจนสว่างขั้นพะลุงแม่ป่าไผ่แล้วสิเก่งเกิน อ่ะ เมื่อนี้เวลาออกอากาศเวลาบ่หลายบัดนี้บักลาตีน้อยยาวไปเรื่อยๆบาปบุญคุณโทษสิ่งที่เป็นประโยชน์บ่เป็นประโยชน์จังได๋บัดนี้ยาวต่อเฮานี่ไป เอาหันนี้เพิ่นว่าคนเด้อละมันเกิดมาโลภหลงเป็นใหญ่บ่ว่าไผและก็ไฟอยากได้ความดีเกิดมาแล้วมันละก็มีกินทั้งต่างบาทต่างบาทเมื่อเฮาตายเด้อละมันเฮาพาจะได้พบกองบุญโดยนั่นแล้วนั่นนาโลกเฮานี่ก็มีเสื่อมมีสุลบุญไว้ตายแก่ยกตัวอย่างเด้อละมันพ่อแม่มือนี่ทำทานพร้อมทั้งลูกพร้อมทั้งหลานกินทานหวานพืชจากนี้จากเด้อละแม่นความมืดพวกหมู่ความหลงพวกกิเลสอนันตังอวิชชาอมหอเจตนาเดละมันตั้งตะวะโลภหายกายไปปะละจิตจะเสลานียากบวงบ่ต้องให้มันมันห่วงความโลภโกรธหลงหมายความว่ามันตกลงอบายให้จากให้จากให้จากจากนี้ไปเด้อละมันอยู่ฝาก อยู่ฝากเอาขาแห่งกันดามนุษย์โลกสนสลาเวลาตายเวียนเกิดบุญตนนี้มันปันสกน้ำแห่น้ำแห่งน้ำเด้อพอขึ้นไปสู่เด้อละเมืองละพวกมุมฟังไอ้มุมฟังไอ้มุมฟังแล้วก็เปรียบปังดูดเด้อละมันกำดัง อาบดังองค์พระสัทธาบุญโตนี่มันนำพาความหวังดีชอบบุญโตนี่เด้อมันปากก็กระทำบาปหรือกรรมสัตว์หรือคนก็ตามก็ตามมาเบียดเบียนผู้อื่นพ้นเนื้อนองนั่นแล้วละพระองค์พ้นเป็นก็เลิกแล้วละนี้ตั้งขันติบารมีอดทนต่อสู้จังได้บูโดละมันเข้าสู่ปรมังสุขังล้วนเด้อแม่แต่พวกเขายังเขายังสร้างกรรมทำบาปทำบาปทำบาปกะนี่ละพอกะเพิ่นได้ทราบ ได้สัพโพดาที่ผลทานเปรียบดังศาสตร์ตะนาจะละบางเพิ่งมาก่อนมาก่อนมาก่อนเขานั้นดื้อละบ่นี้อยากบ่ละความมืดความมัวเสียดสันตามันเก่งกว่าป่าปังยังโทษตั้งขันติเดี๋ยวละมันประโยชน์จังได้คิดมาท่านกะจังได้ว่านลู่ตัวโลบดีขันติทำเป็นบอนพีกลูกสิ่งอดทนท่านก็ต้องได้ผลแก่เฮาเด้อพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นว่าท่านน้อยได้ลอยท่านหลายได้หลายอานิสงส์เพิ่นบ่งบ่แม่นท่านแล้วทิมเสียบ้างอยู่ก็มี เพิ่นว่าทานาไม้ศีลละไม้ภาวนาไม้เพิ่นว่าสามอย่างนี้คือแห่งตัวบุญเด้อแม่เด้อกิริยาวัตถุสามสิเบิกบานเบาบางอาหนทางกันไปให้จิตใจเอ้ยเจ้าพ่อแม่ ขั้นมืดมนสิใส่แก่บุญนั่นที่ส่งเสริมตามคำพี่เพิ่นเริ่มบอกควรลายาใส่เด้อแม่เด้อเพิ่นว่าบุญญานิปาลิโลกัสสมิงปฏิภาหนตุแปลว่าบุญเป็นที่พึ่งสัตว์โลกบอกควรละพากันทำเอาสาต่อไปในวันนี้ตัดความเหนียวความตะนีของเฮาเอ้ยมันนาง คงสิสุขอยู่บ้างข้าวหน้าปัญหาตายเอาละเพิ่นว่าทรัพย์ทั้งหลายเพิ่นว่าท่านไปแล้วมันบ่อ่อนดับสูญเด้อแม่เด้อมันสิไปรองรับบูเฮาทางหน้าอันโลภะความเบาถือเอาความโลภผลสิยกเหตุคอมาเว้าสู่ฟังเพิ่นว่าโลโภกัสสโปโลนี้เพิ่นว่าความโลภหายความเหนียอย่างนี้โลโภธรรมานังปริปันโถความโลภเป็นเครื่องขาพระเจ้ามุนทลายเพิ่นว่าทรัพย์ทั้งหลายที่เสื่อมสูญไปได้เจตนามีแล้วสามโตให้เจ้าจือ เด้อแม่เด้อเพิ่นว่าทำพระเจ้าสาแล้วที่ทรงคืนโผดสะเด้อแม่เด้อโผดสะเด้อพ่อเด้อความเหนียวความตนีออกจากกิเลสกันดานสิ่งที่มาเป็นมารลาเลืองแต่แนวนั้นมันที่ตามไปหน้าผลทานของทาน นอเจตนา ว่านั้นในพาขึ้นสู่สวรรค์คำว่าโตบุญนั้นมีสี่อย่างอธิบายเด้อแม่เด้อหนึ่งกล่าวด้วยเหตุสองกล่าวด้วยผลถูกคนควรรู้สามอันว่ากองสี่อันว่าเต็มนั้นรวมกันมีสี่อธิบายเท่านี้ให้มันเกี่ยงบดังผมสิ่งบันดีว่านั้นสิ่งบ่ดีว่านั้นต้องชำระให้มันเบิดสิ่งที่มีมลทิน โอ้ยขันต่อไประวังไว้ บุญเป็นกองทำไมขันจิตใจให้ผุดพอง เด้อแม่เด้อเด้อพ่อเด้อเปรียบประดุจดังป่าที่มันเปื้อนเกียกขี้ตมสิ่งบ่ดีว่านั้นสิ่งบ่ดีว่านั้นต้องชำลายมันเบิดอย่าให้มีโมพงโลโบ ต่อไปดอกทั้งสิ้น ขูดในบางต่างไอ้เกียงขูดในบางต่างไอ้เกียงความเหนียวความตะนีไงเท่าเอ้ย ไงเท่าเอ้ยโสกโปกต้องเคย โสกโปกต้องเคย เฮาจึงเอิญ แม่นว่าบุญเฮาจังเอิญแม่นว่าบุญเด้อยายเด้อ อ้อยอ้อยนา นา โอ้ยนานางขัดเบาสามนั้นเบาสามนั้นสากรลุงตาเบาสามนั้นสากรลุงตาเอาลอนนอเดละวันสัทธาว่ากันจันนั้นบ่ได้อันมาเบาน้ำกันบันไม่หันมาเบาน้ำกันบันไม่เอาละในอานี้ลงไว้บ่เดินสีนานวลส่วนได้ไว้ก่อนเท่านั้นนะ